กูจะบอกให้นะเว้ยช่วงเนี้ยมีเด็กทุนมาเว้ยโคตรจนอ่ะบ้านก็จนอ่ะแม้แต่จักรยานยังไม่มีอ่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน
เอ้ยพวกบ้านจนมาแล้วเหรอ
ขอนั่งด้วยดิเพื่อน
เออได้นั่งเลย
เฮ้ยใครเพื่อนมึงวะเฮ้ยแต่ว่าตอนเนี้ยการบ้านพวกมึงทำเสร็จยังวะ
ยังเลย
ยังเลยดิตั้งยี่สิบหน้า
คาบ
ยังไม่ได้ทำเลย
คาบต่อไปเราก็จะเรียนคณิตแล้วนะเว้ย
เออพวกการบ้านนี่เก็บขยะ
เดี๋ยวโดนครูตีนะเว้ย
เฮ้ยพวกเองอะ
เฮ้ยแล้วมึง
เฮ้ยพวกเองอ่ะทำเสร็จยังไอ้บ้านโจร
ทำเสร็จยัง ทำเสร็จแล้วอ่ะเฮ้ยขอลองนี้
ฮะ
เฮ้ยเอาเอามาลอกดีเฮ้ย
เออ เออมาลอกดิพวกบ้านโจรไอ้พวกบ้านโจรเอา
ไม่
ไม่
มาลอกดิ
ไม่อะ
ไม่ไม่ของบ้านเด็ก
เอ้าไม่ให้ลอกเหรอไม่ให้ลอกอ่ะ
เฮ้ยไม่ให้กูลอกเหรอเฮ้ย
เออ
ฮะ
มึงอะ
แม่มึงลอกเหรอ
เออไม่ให้ลอก
ฮะ
แม่มึงลอกเหรอ
โดน
เฮ้ยแม่มึงลอกเหรอกูดิวะมึงไปด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มึงมีปัญหาเหรอ ฮะ
บ้านกูมีฟอร์เตอรี่อะทำไม
เออ
ขี้โม้อ่ะ
กูไม่ได้โม้เว้ย
ทำไมวะไม่ได้โม้เว้ย
พ่อกูเป็นมหาเศรษฐีพันล้านเว้ย
เออ
โอ้โคตรขี้โม้อ่ะ
เออ เฮ้ยได้ข่าวว่ามึงอ่ะ จนจนแบบ ไม่มีอยู่ไม่มีกินอ่ะ
เฮ้ยข้าวไม่มีแดกเหรอ
ฮะ ไม่มีอยู่ไม่มีกินอ่ะ
แล้วไปขอทานเขาแดกใช่ไหมเนี่ย
มึงอ่ะโม้เปล่าพันหนึ่งอ่ะ
กูไม่ได้โม้เว้ย
ฮะ มึงเคยได้จับป่ะพันหนึ่งอ่ะมึงเคยได้จับป่ะ
เอาอะ พ่อกูเคย
ฮะ พันหนึ่งอ่ะมึงเคยได้จับป่ะ
เออไม่เคยจับไหม
เออพันหนึ่งมึงเคยได้จับไหมสักวันเนี้ยฮะ เนี่ย เนี่ยพันหนึ่งอ่ะมึงได้จับกันไหม
เฮ้ย อ่ะ
ฮะ
เอาไปพันหนึ่งไปซื้อข้าวแดกนะไอ้จน
เออ ไปละพ่อมึงอ่ะ ไปกันละไอ้เหี้ยปล่อยไอ้พวกจนมันนั่งอยู่นี่แหละไปแล้ว.
จบกันแล้ว